เดี๋ยวนี้ ก็ให้ในบ้านดีๆรับรองได้เลยไม่ได้ต้องแจ้ง
ได้บ้าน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 
แต่แต่เข้ามาตัวนี้
รุ่มมารวยกันเลย
อ่าครับ คนที่อยู่ในหมู่ที่ได้เลยแต่ถ้าว่าไปอยู่ตรงดำเสาต้องไปแจ้งที่ตรงดำเสานะครับ
เออกับไว้ไว้ได้ได้เรื่อง
ครับมีกรรมการตรวจสอบ
ของจริงนะครับของจริง
ของจริงไม่ไปปลอม
อ่า ไปไปมีข่าวก่อนเดี๋ยวเผื่อเผื่อความเข้าใจนะครับเดี๋ยวนะครับ ก็โดยรับกันคือมาขึ้นทะเบียนผู้ปลูกเอาหลักฐานอะไรมั่งทะเบียนบ้านมา อ่า ครับ คนที่ไม่มีหลักฐานได้ไหมตรงนี้ต้องรอฟังรัฐบาลกันนะครับแต่ผมขึ้นให้ก่อนนะครับการแจ้งปรับเรากันเลยตรงนี้ ไม่ใช่ครับต้องเป็นคนคนเดียวกันครับที่มาขึ้นทะเบียนในวันก่อนนะครับแต่อันนี้ไม่ต้องทำเลยทะเบียนกันได้ก่อนทำแต่ทะเบียนอ่าต้องมาขึ้นทะเบียนกันได้ก่อนก่อนขึ้นทีเนี้ยอันนี้เดี๋ยวตอนนี้ไง ฉันช่วยก่อนแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวมีอสมอีกต้องทำที่คนมาช่วยนะครับ ล็อกได้เลย เอาซึ่งไก่ต้องใช้ได้เลยมั้งครับ
ทำกับทำทำเปิดโอกาส
หมู่ที่อยู่ในหมู่หนึ่งหมู่เจ็ดหมู่สอง
ไอ้ยาง ยางยางทั้งหมดไปสิบหกรายนี่
ทำที่นี่ได้เลยนะครับบางคน
ถึงอ่า มีตัด
อ่าครับ
ตัดได้ไหม
อันนี้ว่าให้ตรงนี้มันนึกอยู่แหละอันดับสองคือผู้ใหญ่บ้าน อันดับสามคือผมแต่ว่าอาจจะเนี่ยก่อยๆหาวิธีกันว่าทำปืนนั้น ก็โดยตาม คำนั้นแล้วก็มีในบ้านในพื้นที่ กรรมการกับกรรมการตรวจสอบกันแต่ว่าก่อนครับขึ้นทะเบียนยางก็ให้เป็นคนคนเดียวกันนะครับเพื่อความสะดวกได้แต่ว่าต้องต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนนี้ ครับแต่ว่ามันยังมั่วๆอยู่